เดี๋ยวเขาขึ้นภูกันนะครับเราจะรัน อะไรนะ เสียงยังไม่มาครับเมื่อคืนใช้เสียงหนักเลยไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับ คุณท่านที่เข้ามาชมด้วย วันนี้เราจะพาไปชมภูอะไรนะครับคุณแขก ภูบักพริก
ภู ถ้ำพระบ่
ภูถ้ำพระเหรอ
ภูถ้ำพระ
แหล่งน้ำแล้วเว้ย ก็เดินขึ้นไป เรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดสุดยอดของ ภูถ้ำพระนะครับ เห็นไหมครับ แขก
เริ่มขาปั่นแล้ว
KNP แขก KNP
เริ่มขาปั่นแล้ว
เมื่อคืนเครื่องเจ็ตนะครับนอนไม่หลับเลยนะฮะ เจ็ตแลก ปรับสภาพไม่ได้ครับเมื่อคืน เดี๋ยวไปต่อกันครับผมบาย รีบมาเที่ยวนะครับรีบมาเที่ยวนะครับ ก่อนที่น้ำจะหมดฤดูฝนนะครับ เหมาะแก่การมาตั้งแคมป์นะฮะอันนี้ โอ้ชื่นใจนะครับคุ้มที่มาวันนี้ คุณแขกครับโชว์วิวครับวันนี้ โอ้ โอ้ ตากล้องหล่นนะครับตากล้องหล่น
เอาแล้ว
หินเจ็บหิน ยังไงก็ฝากเก็บขยะกันทุกท่านนะครับมาเที่ยวนะครับขยะเต็มเลย โอเคครับ